大家好สวัสดีครับ กลับมาพบกับอาร์มอีกครั้งแล้วนะครับ ในช่องมีเรื่องแชร์ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะขอมาทำ react vlog ของน้องๆ bonbon Girls สามศูนย์สาม นะครับ ต้องบอกว่านี่ถือว่าเป็นคลิปแรกเลยนะฮะที่จะมาทำ vlog ของน้องๆเนาะเพราะรู้สึกว่าเราไม่ได้เห็น vlog ที่เป็นในนาม bonbon Girls เนี่ยมาสักพักใหญ่ๆทุกคน หรือว่าแบบไม่มีการลงจาก Official ก็ไม่แน่ใจเนาะซึ่งจริงๆ อันนี้เราเห็นมาจากเว่ยโป๋นะครับมีการโพสต์ลงมาใน Twitter นะฮะก็เลยเฮ้ยเราเห็นว่าคลิปนี้แบบอุ้ยมันดีอะยังไงแบบน่ามาทำ react มากเลยก็เลยแบบหยิบคลิปนี้ขึ้นมาทำ react นะครับและต้องบอกว่ามีหลายๆคนน่ะแชร์มาเยอะมากว่าอยากให้ทำ react นี้นะฮะและจะบอกว่าในช่วงท้ายเนี่ยมีเซอร์ไพรส์เนี่ยนะทุกคนยังไงอยากให้ทุกคนดูจนจบจนถึงช่วงท้ายเลยนะฮะต้องบอกว่าในครั้งนี้ bonbon Girls ของเราคือสร้างความน่ารักสร้างแบบรอยยิ้มให้เราอีกแล้วนะทุกคน ซึ่งใน vlog นี้นะครับก็จะเป็นภาพเบื้องหลังก่อนที่น้องๆเนี่ยจะไปขึ้น stage แปดหนึ่งแปด Zhejiang ที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าเป็น stage ที่แบบตราตรึงใจมากๆ เรารู้สึกว่าการแสดงของ bonbon Girls ของเราเนี่ยคือแบบไม่แพ้ใครจริงๆนะคือแบบทั้งโชว์เต้นโชว์ร้องและอีกอย่างหนึ่งคือแบบมันสุดมากๆจริงๆกับการโชว์ของน้องอ่ะยังไงสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับอันนี้ผมทำ react ไว้เรียบร้อยแล้วนะนี่นี่ปักหมุดไว้แล้วนะครับยังไงสามารถตามไปดูได้นะครับต้องบอกว่าสุดมากๆจริงๆทุกคนเอาล่ะงั้นก็เอาเป็นว่าสำหรับตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้พร้อมกันเลยดีกว่าครับกับ bonbon Girls สามศูนย์สาม vlog ครับ อ่ะมาละโอ้ยดูเน่ ดูเน่ อันนี้น่าจะเป็นแบบชุดที่น้องๆใส่ก่อนที่จะเป็นแปดหนึ่งแปด Zhejiang เนาะคือก่อนหน้านั้นน้องน้องๆจะไปแบบ ขึ้นโชว์ก่อนอะ แต่เราจำชื่อไม่ได้อะเป็นงานแบบกาล่าอะไรสักอย่างหนึ่งอะทุกคน จำชื่อ stage ไม่ได้ จะมีแค่หกคน stage นี้แบบ อ่า เอออี้จินไปไหนเนาะ มีใครบอกได้บ้างอี้จินไปไหน เจ้าเย่ อ่า คือสองวันสองลุคเลยอะ เจ้าเย่เราอะ อ่า แต่ก็ดีนะเรารู้สึกว่ามันไม่ซ้ำดีนะ เป็นการแบบสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆตลอดอะ stage นี้แบบทุกคนจะมาในผมแกะ slay and play อืม เน่เน่ น่ารัก เนเน่เราผอมลงเยอะมากเลยทุกคน ชุดนี้คือน้องผอมลงเยอะมากเลยอะ แอบเป็นห่วงน้องเบาๆเหมือนกันนะ ทำไมน้องผอมลงเยอะขนาดเนี้ย อ่ะ พี่หนิง พี่เซียหนิง แอบเซ็กซี่นะพี่เซียหนิง สวยอะ มามุมไหนก็สวยจริงนะเซียหนิงอะ อ่ะอีฟาน อ่ะ อันนี้น่ารักสไตล์อีฟานนะ
Come on.
แต่ชอบการถ่ายแบบของบงบงจริงแทบจะทุกเซตเลยอะ ถ่ายออกมาสวย อ่ะนี่ซ้อม stage ซีรีส์ อ่ะอ่ะ เนเล่นตาม ก็ต้องเล่นตามเนาะ เพื่อนส่งมาขนาดเนี้ย อ่า โอ้ย เซียหนิงก็ขาเล็กลงเยอะเลยอะ ผอมลงเหมือนกัน น่าจะผอมลงทุกคนเลยอะ อ่า อ่ะอันนี้ยัง อันนี้ยังไม่ใช่แปดหนึ่งแปดเชื่อเจียง อันนี้เป็น stage ก่อนหน้า โอ้ย อุ้ยเราไม่เคยเห็นภาพอะไรแบบนี้เลยอะ ความแบบโซนแบบจริงจัง Get down get down อ่ะ เตรียมขึ้น stage ละ โห ใหญ่โตมากทุกคน อ่ะ อันนี้มาตีมชุดของ Zhejiang ละ Sweet Candy อันนี้เหมือนลุคน้องๆแต่ละคนจะมาในลุคแบบ เปรี้ยวเซ็กซี่กันเบาๆนะ อ่า จะมาในธีมถือแบบจุบจุบกันทุกคน นี่ไง โอ้ยเจ้าเย่ คือแบบลุคนี้คือแบบ damage แรงมาก ผมสีนี้คือแบบ ที่สุด ดีไม่ไหวอ่ะ อ่ะอันนี้จะมาแบบสไตล์แบบเซ็กซี่แบบมีความแบบแกมซนเบาๆอ่ะอีจินมาแล้วอีจินมาแล้ว อันนี้มาลุคแบบ แอบแบบ fierce fierce ดุดุหน่อย อ่า แต่เราก็ชอบอีจินสไตล์แบบยิ้มยิ้มน่ารักน่ารักอยู่นะ อันนี้ก็อาจจะแปลกตานิดนึงมีความแบบลุค fierce fierce อ่ะเจอเฉียน โอ้ยเจอเฉียนเซ็กซี่นะคุณ ปากแดงคือแบบแรงฤทธิ์มากลูกว้าว มีการแบบขยี้ผมให้แบบ มันดูแบบเซอร์เซอร์เซ็กซี่ เฮ้ยดีดีดีเจอเฉียนดีเจอเฉียนดี เข้าเข้าสีผมช่วย เน่ เราชมเน่มากชอบลุคนี้ของเน่มาก ตอนดูแบบบน stage ของเน่นี่คือแบบกรี๊ดมากทุกคนลุคเนี้ย เน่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  ชอบอ่ะ เออ เอาจริงไม่เคยเบื่อเลยอะดูเน่กี่ครั้งก็ไม่เคยเบื่อ อาเซียนเอง อ่ะอันนี้ก็เป็นแบบเป็นสไตล์เซียนเองนะแบบเซ็กซี่ cool cool อ่า จริงๆเวลาถ่ายรูปแล้วแบบพอมีลมช่วยเป่าผมทำให้ดูแบบ ภาพดูมีชีวิตขึ้นเนาะ อ่านี่อีกคนนึงอีฝานใน stage นี้คือลุคแบบ contrast มากกับ stage ที่แล้วอะ ลุคนี้คือแบบน้องดูโตมาก แต่เราชอบนะรู้สึกว่าเอออีฝานดูโตขึ้นจริงๆแล้วแบบน่ารักอะ อ่า อันนี้ซ้อม stage ละ อืม อันนี้ต้องบอกเลยนะว่าเฮ้ยนี่มันเป็นภาพที่แบบ exclusive มากนะทุกคน หาดูยากนะ อ่ะ Fearless Girl ชอบอ่ะ เราคิดว่าแบบหลายๆคนคงคิดเหมือนกันอ่ะคงแบบต้องรู้สึกชอบ stage นี้มันเหมือนกันแน่ๆ แคมยี่สิบสาม อันนี้ยังเป็นแบบซ้อมหกคนอยู่นะ โอ้ยเน่ เฮ้ยเจ็ดแล้วเจ็ดแล้วทุกคนโทษที พี่จิตมาแล้ว ชอบมากชอบมาก I love Fearless Girl มาก สวยอะสวยสวยมาก อ่าซ้อมเสร็จละซ้อมเสร็จละ ไม่แน่ใจว่าแบบน้องๆมีเวลาซ้อมกี่ชั่วอ๋อนี่ไงมาแล้วมาแล้ว จังหวะแบบรุ่นพี่รุ่นน้องเจอกัน อันนี้เหมือนกับจะสอนทำท่าของแต่ละวงเนาะ พี่ พี่ Bo Yuan ทำท่าล้อ อ่าต้องทำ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  นี้นี้ into one into one หลิงซานหลิงซาน into one หลิงซาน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  ซานไอ ปึ๊บ อะไรอ่ะ อ๋อต้องอย่างนี้อย่างนี้ นี่นี่นี่ตรงนี้ไม่ต้องแบบจับคู่กัน มีคนทำไม่ได้ปะ Lin Mo Lin Mo ทำอย่างนี้ไม่ได้ ต้องแบบนิ้วนางกับนิ้วนิ้วนางกับนิ้วก้อยต้องแบบติดกัน นี่นี่สามศูนย์สาม Mika เฮ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก โอ้ย ไม่ค่อยได้เจอกันด้วยเนาะ อันนี้ใครเอ่ย ดำดำเหรอ ดำดำ สามี โอ้พี่หนิง อันนี้เต้นลงอะไรอ่ะลงลงแอปอะไรอ่ะ พี่ฝานถ่าย <laughs> ให้ฉิมมา อ๋อ ซีวี อืม น้องนายต้องมายืนเฝ้าด้วยนะทุกคน จำจะ อู้ อูลิวี เดี๋ยวนะอันนี้คือซ้อมกันมาก่อนปะเนี่ยเต้นกันเป๊ะมาก อุ้ยจบแล้ว จบแบบฉึบฉับเลยทุกคนจบแล้วจบแล้วจบแล้ว เอาละค่ะก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ vlog ของน้องๆ bonbon Girls สามศูนย์สามนะครับต้องบอกว่าการที่แบบเราได้เห็นเบื้องหน้าเบื้องหลังของน้องๆก่อนที่จะขึ้น stage คือมันทำให้เรารู้สึกว่ากว่าที่น้องๆเนี่ยจะขึ้น stage เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆนะทุกคนเพราะกว่าที่แบบน้องๆจะแบบ blocking เวทีแล้วแบบเป็นเวทีที่ไม่คุ้นเคยอ่ะแล้วแบบสถานที่ซ้อมกับเวทีจริงบางครั้งมันก็แบบโอ้โหมัน control ยากจริงๆนะซึ่งในครั้งนี้เราก็เห็นแล้วโอ้โหน้องๆแต่ละคนตั้งใจมากทั้งเจ็ดคนคือแบบโอ้ย ดีอ่ะยิ่งดูก็รู้สึกว่ายิ่งภูมิใจมากๆเลยนะครับ ถึงแม้ว่าใน stage gala ในวันแรกเนาะทางอียิปต์เนี่ยจะแบบไม่ได้มานะฮะแต่ว่าในวันที่แบบ แปดหนึ่งแปด นะคะก็รู้สึกดีใจมากที่แบบ bonbon Girls เนี่ยมาครบ เจ็ด คนแล้วแบบได้โชว์เพลง Fearless Girl ด้วย ประทับใจมากทุกคนยังไงอย่าลืมไปช่วยกันดูนะครับ stage แปดหนึ่งแปด ของ bonbon Girls เนี่ยดีมากจริงๆในช่วงท้ายที่แบบรุ่นพี่รุ่นน้องได้มาเจอกันอีกเนี่ยโอ้โหมันเป็นการรวมรุ่นที่แบบดีมากๆนะฮะต้องบอกว่าโอกาสที่แบบทั้ง เจ็ด คนกับ สิบเอ็ด คน INTO วัน เนี่ยที่จะมารวมตัวกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆนะเพราะแบบคิวงานแต่ละคนนี่ต้องบอกว่าแน่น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 จริงๆนะฮะบางคนก็แบบต้องบินไปนู่นบินไปนี่โอกาสที่แบบจะเจอกันครบทั้งหมดเนี่ยโอ้โหมันเป็นเรื่องยากมากๆจริงๆก็ต้องถือโอกาสนี้ขอบคุณทาง Zhejiang นะครับที่แบบเชิญน้องๆทั้งสองวงเนี่ยมาร่วมโชว์ในครั้งนี้นะฮะแล้วก็ดีใจมากๆที่แบบน้องๆทั้งสองวงเนี่ยได้โชว์บน stage ที่มันใหญ่แล้วมันอลังการมากๆจริงๆรู้สึกว่ามันทำให้น้องๆทั้งสองวงเนี่ยทั้ง bonbon Girls แล้วก็ INTO วัน เนี่ยเป็นที่พูดถึงมากยิ่งขึ้นเลยนะหลังจากที่จบ stage นี้ไปนะครับก็ดีใจมากๆเลยเนาะที่น้องๆของเราเนี่ยรู้สึกว่าจะ mass ขึ้น mass ขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะครับยังไงพวกเราต้องคอย support น้องๆกันต่อไปนะครับคิดว่าหลังจากนี้หลายๆคนเนี่ยน่าจะต้องแบบโดนน้องๆแบบทั้ง bonbon Girls ทั้ง INTO วัน เนี่ยตกเป็นอย่างแน่นอนนะครับระหว่างนี้เราก็ต้องแบบช่วยกันปั่นน้องๆนะครับช่วยกันขายน้องๆเยอะๆนะครับน้องๆจะได้แบบ mass เยอะๆคนจะได้รู้จักน้องๆนะฮะ เอาล่ะงั้นก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิป React bonbon Girls สามศูนย์สาม Vlog นี้ก็ต้องขอจบเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้ยังไงถ้าเกิดมีคลิปใหม่ๆนะครับ ลงมาอีกจะรีบมาทำ React ให้เพื่อนๆได้ดูอย่างแน่นอนเลยครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ยังไงอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาร์มด้วยนะ ยังไงวันนี้อาร์มไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ